โอ้ คนเดียวตกได้แต่ปลาเก๋าวะ
โอ้โหเพิ่งได้
เออ
หลังๆมาเริ่มไม่เริ่มไม่ดีแล้วพอตกได้ตัวแรกปุ๊บหายไปยาวเลย
ว่าไงแล้ว อืม ว่าไงจะเอาอะไรมาสู้เขาวันเนี้ย ฮะ ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยปกปก มาดูกันครับอ่ามือโปรของเราครับตอนนี้น้ำเริ่มขยับลงแล้วนะครับ ไหลแล้วด้วยครับอืม ใสฮาครับมา หาปลาเก๋าไปทอดให้แมวเนาะ <laughs> โอ้ย ปล่อยไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเซ็ตไม่ต้องไปเซ็ตเออไปเรื่อยๆเป่าแล้วผิดคิวแล้วเนี่ยไอ้สร้อยเรามั่งเนี่ยวะ เอาละเว้ย ใจเย็นครับใจเย็นปล่อยไปปล่อยไป
แล้วแม่งวิ่งไม่ดีด้วยว่ะ
เอ้ย เออฮะ
ไอ้มันจะเหมือนจะขาดแล้วอ่ะ
ไม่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 ค่อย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 ๆเดี๋ยวมันก็ยอมเดี๋ยวมันก็ยอม น่าจะเป็นพวกไอ้สร้อยแหละผิดคิวช่วงเย็นๆน่ะ ตัวมันก็ใหญ่นะ เย็นระวังมันเข้าท้องเรืออย่างเดียว โอ้ยเสียงสนั่นเลยเว้ย ใจเย็น ไปไปนะ เอาวางเบ็ดก่อน ไปได้ไหมเรา เดี๋ยวนะเอาสวิงสวิงเราอยู่ไหนเอ่ย ยังเรายังไม่ทันเห็นปลานะครับ นะเราเราเราถ้ามันเข้าท้องเรือนะถ้ามันเข้าท้องเรือกดลงไปกดลงไปต่ำๆอย่าให้มันสีท้องเรือได้นะกดคันจุ่มน้ำทั้งวัน เอออย่าให้มันจุ่มเอ้ยอย่าอย่าให้มันถ้ามองสายเย็นนะอย่าให้มันเข้าท้องเรือนะขาดนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีหลักหลักทึบเออออกแล้วนะออกแล้วใจเย็น เอาเย็นเย็น เพราะว่าเบ็ดเราเล็กเด้อ เออเออให้มันวิ่งออกได้วิ่งออกไปเอาแล้วผิดคิวแล้วน่าจะเป็นปลาสร้อยวะ ประมาณเนี้ยนะ ไม่สไม่สไตล์สไตล์นี้น่าจะเป็น นี่นี่ตัวเบลอเลยว่าแล้วไอ้สร้อยนกเขาแน่เร็วเร็ว
เออประสาท
เออ
ตั้ม
วิ่งเหลือเกิน หุยหุยยังไงเราก็มีส่วนร่วมแล้ววะ ไหนได้จับนมหน่อยดิ มันเป็นยังไงตื่นเต้นไหมเฮ้ยไม่ใช่ว่าจับหัวใจไม่ใช่จับนมเฮ้ยอาชีมเราไปไหนระวังระวังมันสะบัดเด้อ เออระวังสะบัดโอ้โหวิ่งจากเลยอะกำลังหันมา ระวังนะ เอาปลดเบรกออกก่อนก็ได้ปลดเบรกออกก่อนก็ได้ เออวายไม่มันช่วงเย็นๆมันชอบผิดคิวไง อยู่ในตะเข็บด้วยกำแพงด้วยเนี่ย เอาเอาเอาระวัง
ดีนะแม่งไม่
อย่าลงอย่าซนนะอย่าลงไป แล้วเมื่อกี้สวิงอยู่นี่เมื่อกี้ไปเอาไหนเอาหลังคามา
เดี๋ยวมัน เราต้องเน้นหน่อยเน้นหน่อยเน้นตรง
ยังไงเราก็มีส่วนร่วมใช่ไหม โอ้วันนี้เขาเป็นพระเอกทั้งวันเลยเว้ยวันนี้เว้ย โอ้ย เอ้ย ระวังระวังมันสะบัดนะตรงแก้มมันคมนะล้วงอ่าโอเคโอ้ยนี่เซียนมาเอง อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอายเขานะไม่ตัดออกนะคลิปอ่ะ เฮ้ยเอ้ยอย่าไปปล่อยปลาเขายกเลยยกเลยดียกเลยดีเอ
เยอะ
อยกดีดีนี่ผิดคิวเราก็มาครับเอาเอาใหม่เอาใหม่ไม่สวย
ปลาเขาเราเท่
ไม่ไม่เอาข้างๆเอาข้างๆโชว์ข้างๆเออยกหางขึ้นนิดนึง โอเค โอ้ย
แล้ว
ไอ้เจ้าของเขาถือหน่อยที่ เออ
เอาอย่างนี้ก็ได้
ระวังระวังนะตรงเหงือกมันเดี๋ยวระวังให้มันดิ้นนะ โอเค ให้เจ้าของเขาถือหน่อย เออนี่ เขาเป็นพระเอกไว้วันนี้ไว้ โอ้ โดนอยู่คนเดียวนะปลาเก๋าก็โดนพี่คิวก็โดน
โหสุดยอด
แจ๋ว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 เอาใส่นี่เลยครับมา ลองเลย มันมันชอบผิดคิวตอนเย็นอย่างเงี้ย ข้าง
โอ้ย
ข้างในเราก็โอ้โหดำปื้อครับปลาเก๋าครับ อืมวันนี้ดำปื้อครับ ดำปื้อครับดำปื้อครับ <laughs> ฮะหนีหนีอะไรนะ เอ่อหนีเสือปะจระเข้เหรอ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วก็ผิดคิวอืมสวยงามสวยงาม อืมสวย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  ต้องได้อย่างงี้สิ ร่วมด้วยช่วยกันยังไงก็มีส่วนร่วมแล้ววะ อ่า อ้าวลุ้นกันต่อไม่ช่วงช่วงเย็นชอบมีผิดคิวเงี้ย อ่า จะได้มันทิ้งสมอไม่ได้ในร่องมันอันตรายดิ ไม่เป็นไรลุ้นกันต่อครับ เบ็ดลาไหมเมื่อกี้เบ็ดลาไหม เบ็ดลาไหมดีนะมันเป็นเป็นไอ้ของไอ้นี่มันเหนียวอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นตามท้องตลาดทั่วไปอ่ะมันขาด ลาเร็วด้วย นี่เบ็ด ทำเองไม่เท่าไหร่อ่ะ เอาแล้วครับเสียงลอกไม่ได้แล้วระแวงแล้ว อย่าไปแกล้งเขาสิ ครับ อืม
อย่าสั่งขามึงอ่ะมึงหายไปเลยมึงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
นี่
ให้คนเดียว
โอ้ยพระเอกพระเอกเออ อื
ให้คนเดียวเลย
ม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคครับสวยงาม ยิ้มยังอ่ะ อ้าวโชว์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 หน่อยโชว์ปลา ปลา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 ตะเพียนเราหน่อยโชว์ปลาตะเพียนเอาถือคนเดียวเลยเอาเอาเอาไปเอา อืมนี่ เออคนเสื้อแดงนู่นแหละที่ได้ปลา
อย่าพูดไม่เอาอย่าพูด
อย่าพูดอย่าพูด
โอเคโอเค
ดีนะกูก็เสื้อแดง
เลยครับ
ต้องใส่
ต้องใส่
นี่
นี่เอง
เออ
ดีนะกูก็เสื้อแดง
เออ
แม่
เขาเห็นเขาเห็นเห็นกันอยู่
เฮ้ยแต่ไอ้สร้อยมันไอ้สร้อยมันกินมันชอบกินเย็นก็เช้าไอ้สร้อยอ่ะ กลางคืนมันก็กินนะไต่ไอ้สร้อยอ่ะ
นี่ กินคืนกินดิ ไม่ไอตัวหลังก็หลุดก็ใช่น่ะที่ที่กินของน้าก่อนเนาะอันนั้นก็ไปแล้วน่ะอืม
วิ่งวิ่งเลย
เนี่ยวิ่งกระชากกินลงจะเข้าหินอย่างเดียว
เลยกดลงไปเลยกดลงไปเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ฉลามผมเอาไว้ไหนอ่ะ